สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะนำวิธีการสร้างสายรุ้งสวยๆมาให้คุณ เพื่อนๆที่รักสวยรักงามอย่าพลาดนะ สายรุ้งสร้างเสร็จแล้ว ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย